สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Panoksa พาซิงยู ทักทายจาก Land of Smile นะคะเพื่อนๆ ป้าอยู่ที่กรุงเทพค่ะวันนี้เพิ่งมาถึงเลยค่ะ โชคดีสุดๆที่สมัครได้โปรแกรม Test and Go นะคะ พอสมัครได้วันนี้ พรุ่งนี้รัฐบาลเปลี่ยนกฎทันทีค่ะ เรียกว่าเฉียดฉิว แต่ก็ยังไม่เท่านั้นนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะ วันนี้ป้าอารมณ์ดี เดี๋ยวป้าจะเล่าให้ฟังนะคะ หลังจากเราได้ โปรแกรม Test and Go แล้วใช่ไหมคะ ลง Thailandpass เรียบร้อยแล้ว ในที่นี้ป้าจะขอกล่าวคำว่า TP นะคะ เอาเป็นว่ารู้กันนะว่าคือ Thailandpass ค่ะเพื่อนๆ ตั้งใจแรกว่าปีนี้จะไม่กลับเมืองไทย แต่เมื่อรัฐบาลออกโปรแกรม Test and Go กักตัว 1 วัน น่าสนใจมาก ป้าก็เลยตัดสินใจ อ้าวยอมค่ะ ทีนี้เมื่อไปอ่าน หลักฐานหรือรายละเอียดต่างๆในเว็บกงสุล สำหรับบุคคลที่จะขอ Thailandpass หรือขอ TP นะคะ ให้ขอล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน หลังจากที่ป้าจองตั๋ว ป้าก็เลยคิดว่า ก่อน 7 วันทัน งั้นหลังปีใหม่แล้วกัน เราค่อยขอ แต่อาจจะเป็นโชคดีของป้านะคะ เผอิญว่าป้ามีเพื่อนรุ่นน้อง ซึ่งน้องจะเดินทางกลับเมืองไทยเหมือนกัน วันที่ 17 น้องบอกป้าป้า ป้าคะ หนูขอ TP ได้แล้วค่ะ ไม่เห็นยากเลยค่ะ กดคลิกได้ปุ๊บ อ้าว มีความวิตกกังวลนะคะ เอ๊ะ ทำไมน้องทำได้ง่าย ป้าได้ยินเขาบอกกันว่าขอ TP นี่ยากมากเลย เอ้า เมื่อน้องบอกว่าได้ ป้าก็ไม่รอช้า ความตั้งใจแรกคิดว่า 7 วันก็ทัน งั้นขอเลยแล้วกัน <laughs> เรียกว่าโชคดีจริงๆค่ะ กดปุ๊บได้รหัสมา 6 ตัว ลองกดรหัสลงไปทันที กดอีกปุ๊บหนึ่ง อ้าว ได้ QR code แล้วเย้ ดีใจมาก พอวันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่บอกว่าใครที่ให้ลงเป็นวันสุดท้ายคือวันที่ 21 ธันวานะคะ จำได้เลย อ้าว เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วดีใจ แต่ไม่แน่อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหลังจากวันที่ 4 มกราอ้าว ว่าไปอีก หลังจากนั้น เราก็ตั้งใจละค่ะ คิดว่าอย่างน้อยๆเราก็ได้กลับ เพราะรัฐบาลบอกว่า ถึ แค่หรือไม่ก็จะให้ คนที่ตกค้างคือใครก็ตามที่ขอ TP ได้ผ่านแล้วก็จะให้เดินทางเข้ามาตามโปรแกรมที่ขอเอาไว้ใช่ไหมคะเราก็อุ่นใจไปในระดับหนึ่งแต่หลังจากนั้นประมาณวันที่4อ้าวรัฐบาลบอกว่าไม่แน่อาจจะให้เดินทางถึงแค่วันที่10เอา ป้าเดินทางวันที่12อดละสิ ใจหายใจคว่ำไม่รู้จะทำยังไงนั่งรอนับนิ้วรออาจจะได้ไปไม่ได้ไป และหลังจากนั้นไม่กี่วันป้าก็ได้คิวนัดฉีดวัคซีนป้องกันโปลิโอบาดทะยักอะไรก็ว่าไป ซึ่ง10ปีจะฉีดครั้งหนึ่งแต่เผอิญจะเรียกดวงซวยหรือดวงดีก็ไม่รู้ค่ะมาบรรจบเหมาะ เผอิญมาบรรจบเหมาะก็คือปีนี้ หลังจากปีที่แล้วได้มาแล้ว3เข็มเพิ่มปีนี้เลยนะคะต้นปีค่ะฉีดเข็มนั้นป่วยนอนติดเตียง2วันทั้งหมดทั้งมวลนอนป่วยอยู่4วันค่ะอ้าวรัฐบาลก็บอกไม่แน่ใจว่า12จะได้บินไหมอีก สรุปแล้วเราจะได้บินไหมเนี่ย <laughs> อาการป่วยดีขึ้น แต่อาการใจเริ่มจะลังเลนะคะไม่แน่ใจว่าจะได้กลับไม่ได้กลับอ้าวจะทำยังไงดีฉันอ้าว เขียนเมนเขียนข้อความไปถามกงสุลทั้งที่ไทยและทั้งที่เยอรมัน ทั้งสองฝ่ายก็บอกว่ารอรัฐบาลยืนยันอีกทีนะคะอ้าวใจจดใจจ่อคือถ้าตัดวันที่10จริงๆ มีเวลาแค่อีกวัน2วันจะเปลี่ยนตั๋วหรือเปลี่ยนอะไรทันได้ยังไงโรงแรมก็จองไว้แล้วตัดสินใจในตอนนั้นเลยค่ะว่า ถ้าหากตัดวันที่10จริงๆเรายกเลิกเพราะอย่างน้อยๆตั๋วถึงเอาเงินคืนที่ป้าหมายถึงตั๋วเครื่องบินนะคะถึงไม่ได้เงินคืนแต่เราก็ยังได้เป็นคูปองหรือไม่ก็เลื่อนไฟล์เลื่อนเที่ยวบินสามารถบินทีหลังได้เอาไม่เป็นไร1เปาะละโรงแรมก็ยกเลิกได้เพราะฉะนั้นป้าก็เลยชิลๆสบายๆ อ้าว ข่าวมาอีกละลอกงั้นถึงวันที่15มกราเย้ เริ่มดีใจขึ้นมาอีกหน่อยละแล้วทีนี้อ้าว ถ้าถึงวันที่15มกราแล้วคนที่เหลือล่ะคะ คนที่เหลือเนี่ยบางคนต้องบินวันที่15แล้วไปถึงวันที่16เนี่ยก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะวันสุดท้ายคือวันที่15แต่ข่าวก็มาภายในวัน2วันอีกค่ะใครที่ได้ TP แล้วอ้าวไม่ต้องค่ะเอามาให้หมดรัฐจัดให้รัฐใจดี ทีนี้เรามารอดูกันนะคะเพื่อนๆว่าทุกคนจะได้เดินทางตามนั้นไหมซึ่งก็คงได้แหละค่ะเพราะว่าตอนนี้รัฐก็คงไม่เปลี่ยนแปลงอะไรอีกแล้วและที่สำคัญรัฐบาลบอกว่าหลังจากนั้นอีกประมาณ 5-6 วัน ให้ทุกคนที่เข้าโปรแกรม Test and Go ไปตรวจ PCR ฟรีนะคะรอบนี้ฟรีป้ายังไม่ได้ตรวจนะคะเหลือเวลาอีก2วัน3วันก็ได้ค่ะก็ยังเหลือคือ 5-6 วันไม่เกินเพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะคะว่าป้าจะได้ตรวจฟรีหรือเสียเงินค่ะ ในระหว่างที่รออันนี้เรามาเล่าย้อนความหลังสักนิดหนึ่งหน่อยได้ไหมคะ ระหว่างทางก่อนที่จะบิน 72 ชั่วโมง เราก็จะต้องไปตรวจ PCR นะคะ ซึ่ง เรียกได้ว่าเป็นการตรวจ PCR ของป้าที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตก็ว่าได้ คือช่วงนี้ที่นู่นก็ยอดระบาดเยอะมาก เพราะฉะนั้นก่อนไปตรวจก็ต้องทำใจแล้วแหละ ถ้าเราผ่านเราก็ได้บิน อ้าว เราไม่ผ่านเราก็ไม่ได้บิน ซึ่งเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะเพื่อนๆ วันนี้ไปตรวจ PCR พรุ่งนี้เย็นเราได้ผล ผลเป็นลบ เย้ เราได้บินแล้วเพื่อนๆ คืนนั้นลุงป่วยค่ะเพื่อนๆ อีกไม่เกิน 72 ชั่วโมง ป้าจะต้องเดินทาง อ้าว ลุงป่วย วันรุ่งขึ้น ลุงก็ไม่รอช้าไปตรวจ ATK เช่นกันค่ะ ที่เยอรมนีง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆ เราไม่ต้องจองคิวค่ะ แต่ว่าเราสามารถ ไม่ได้หมายถึงว่าจองคิวเพื่อที่จะตรวจเป็นลำดับเท่านั้นเท่านี้นะคะ แต่เราสามารถจองโดยใส่รายละเอียดของผู้ที่ได้รับการตรวจนะคะ เข้าไปว่าชื่อนี่นู่นนั่นบ้านที่เท่าไหร่ ออนไลน์ได้ แล้วก็ขับรถไปสถานที่ที่เขาตรวจนะคะ เรียกว่า drive thru เนาะ ไม่ต้องลงจากรถค่ะ พอไปถึงยื่นบัตรประชาชนให้ บัตรประชาชนให้เจ้าหน้าที่มา แย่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  อ้าว ตรวจเสร็จวันรุ่งขึ้น 48 ชั่วโมงก่อนเดินทาง ผลตรวจลุงก็เป็นลบ เย้ ลบนะคะเพื่อนๆ หายตื่นเต้นนิดนึงค่ะเพื่อนๆ ก่อนบินลุงมาส่งเดินทางไปถึงสนามบิน เจ้าหน้าที่จากโรงแรมมารับ ตรวจรอบแรกเมื่อถึงเมืองไทย ลบอีกแล้ว เย้ มีเรื่องบ่นแค่นี้ละค่ะ เอาไว้ป้ามีเรื่องอื่นจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะคะ โดยเฉพาะการกักตัว 1 วันกับโปรแกรมที่ป้าจองเอาไว้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Pa Nok ซ่า พาซิ่ง ยูฮู ขอบคุณค่ะ
Difference is the same. The colors always change, but the song is the same now.